สวัสดีค่ะ ดิฉันดีเจจุแจวนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลูกทุ่งนิวพาวเวอร์นะคะ ตอนนี้จะอยู่กับเกษตรกรที่ได้เลือกใช้ New Power กระสอบสีเหลืองนะคะ แล้วก็ Amazing Secret นะคะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะได้ยินเสียงพี่จันบ่อยครั้งแล้วนะคะ พี่จันแนะนำตัวด้วยจ้า ซื้อยังจ้า
จ้าชื่อจันจ้ะ
อยู่บ้านเนี่ยค่ะ
อยู่บ้านจอมซี่จ้า
อยู่บ้านจอมศรีแต่ว่าเป็นแม่ค้าขายไข่อยู่ที่ตลาดบ้านธาตุ
จ้าขายไข่พร้อมเฮ็ดเกษตรกรพร้อมจ้ะเฮ็ดข้าวโพดเฮ็ด
จ้า เฮ้ยคนสีด้วยไปหน้าเนาะ
จ้า
เห็ดไล่อย่าง
จ้า
จ้าอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
จ้า
จ้าพี่จันรู้จัก New Power ได้จังได้ก่อเท้าความแรกๆอะ
จ้าโฆษณาวิทยุจ้ะ
โอ้โฆษณาวิทยุดีเจเที่ยงกันดูๆหันตี
จ้า จ้า
จ้า <laughs> แล้ววันนี้ก็เลยไปซื้อมาไซส์บ่
จ้าได้ยินเพิ่นว่าอีเปิดร้านใหม่จ้าเปิดร้านใหม่อันเกษตรมหานครอยู่บรรทัดนะจ้ะเพิ่นเปิดร้านใหม่ก็เลยไปซื้อ
จ้า จ้า จ้า
จ้าเอามาหกกระสอบก่อนทีแรกนะจ้ะ
จ้า
เอามาลองพื้นเอามาลองพื้นพวกก็ว่าให้ว่าอู้ยได้ยินเพิ่นโฆษณามายังก็อีเอามาใส่เบิด
เออ
นั่นนะจ้ะ
จ้าแต่
ทีแรกนั่นน่ะจ้ะ
ผิดกันกับผัวว่าซั่นเถอะ
จ้า เพิ่นบ่ให้ใส่เพิ่นบ่เคยใส่จ้ะ
เออเนาะ New Power นี่สร้างเป็นเนาะ
จ้ะ
เมียอยากใส่ผัวบ่ให้ใส่บัดพอเอามาใส่แล้วเป็นจังได๋แด
เอามาใส่แล้วก็ดีจ้ะ
จ้า
ข้าวโพดงาม
จ้า
จ้ะจาก 3 ตัน
งาม
8ก็ได้9 ตัน 7น่ะจ้ะ
โอ้จาก3ตัน8ได้9ตัน7นะคะ
จ้า
นี่ก็คือที่เอามาใช้ปีที่แล้วนะปีที่แล้วมันแรงได้เอ้ย
จ้าปีที่แล้วจ้ะ
แรงเราเอามาผสมรวมกับปุ๋ยเคมี1ต่อ1บ่เด้อ
จ้า
1ต่อ1เนาะเอาใส่ข้าวโพดเนี่ยต้นเป็นจังได๋แดค่ะ
มันอีต้นอ้วนจ้ะเขี้ยวดีจ้ะ
จ้า ต้นอ้วนเขี้ยวดี
จ้ะสมบูรณ์ฟักใหญ่จ้ะ
สมบูรณ์ฟักใหญ่ฟักเต็มสีสวย
จ้ะต้นน้อยๆก็เป็นฟักเบิดน่ะจ้ะบ่เป็นตาอีเป็นฟักก็เป็นฟักนะจ้ะ
อ๋อ จ้าแล้ว
แต่ก่อนนั้นมันอีบ่ได้หักมันอีเป็นต้นเป่าจ้ะบ่ได้ใส่นิวพาวเวอร์นะ
จ้า
จ้ะ
แล้วบัดนี้ดินนะคะดินดีขึ้นบ่ค่ะ
จ้ะดินก็ดีขึ้นรู้สึกว่าปีนี้เบิ่งปีนี้ว่ามันดีขึ้นนะจ้ะข้าวโพดล้วนกันดี
จ้า อ๋อข้าวโพดรวนกันดีเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยปีกายนี้จากที่เคยได้ข้าวโพดทุกปีนะใช้แต่เคมีจะได้
จ้ะ จ้ะ
3.7 ตัน
3.8 ตันจ้ะ
3.8 ตันนะคะ
จ้ะ
แต่ว่าหลังจากที่ใช้ New Power ผสมร่วมกับปุ๋ยเคมีเนี่ยได้ถึง
7จ้ะ
9.7 ตันนะคะ เป็นผลผลิตที่ได้เยอะ ก็เลยทำให้พี่จันมั่นใจในการเลือกใช้ New Power และปีนี้ก็ปลูกข้าวโพด ข้าวโพดที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ
จ้าปีนี้ก็เอามาใส่อีกจ้ะ
ให้ข้าวโพดอยู่ด้านล่างนี้ปลูกได้เขาได้เกาะได้เดือน
ได้
16 วันใช่ไหมคะที่จะ
จ้ะ
สอบถามเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยว
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูรอบๆบริเวณ <laughs> นี่รอบๆบริเวณนี้นะคะ เป็นสวนข้าวโพดนะคะ เป็นสวนข้าวโพดที่ได้เลือกใช้ New Power ผสมร่วมกับปุ๋ยเคมีนะคะ และบางส่วนนะคะ บางส่วนเนี่ยก็คือจะใช้ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็คือใช้ New Power ผสมร่วมกับยูโตเจนใช่ไหมคะ
จ้ะ
ใส่แต่ซ่องยางนี่บ่หรือว่าเคมีอีก
ค่ะ ใส่จากเคมีหอมจ้ะ
แสดงว่าเป็นปุ๋ย 3 อย่างผสมร่วมกันนะคะ
จ้ะ
รวมถึงยูโตเจน New Power แล้วก็ปุ๋ยเคมีนะคะ
จ้ะ
เป็นยังไงคะ ได้ลองเลือกใช้แล้วแตกต่างกันไปได้เอ่ย
มันก็แตกต่างอยู่จ้ะอันนี้มันคือว่าสิออกดอกแล้วอันนั้นมันก็บ่หันได้ว่ามันอีออกดอกนะจ้ะ
อันได้จ้ะสีออกดอก
อันใส่นิวโตเจนนะจ้ะมันเพราะว่ามันอันนี้ออกดอกแล้วนี่
อัน บ่
นี่ต้นนั่นนะ
ไม่น่าเชื่อว่า
อ๋
จ้ะ
เดือน
อ
ครึ่งออกดอกเนาะ
นั่นนะ
จ้ะนี่
ออกดอกแล้ว เห็นแล้ว อันนี้แค่เดือนครึ่ง ถ้าพูดถึงก็ประมาณ6 สัปดาห์
จ้ะ
6 สัปดาห์แต่ออกดอกแล้ว ปกติข้าวโพดมันโดนไม่ได้ค่ะที่มันจะออกดอก
จ้ะ มันก็2 เดือนเท่านั้นจ้ะ
2 เดือน แต่อันนี้6 สัปดาห์
จ้ะเดือนกว่า จ้ะ
ป๊าดแล้วข้าวโพดนี่ก็คือปกติทุกปีเนี่ย มันสิงามเป็นย่อมๆแม่นบ่ค่ะต้นเตี้ยแดแต่ว่าร่างจ้ะ
จ้ะเป็นยอมเป็นยอม <laughs> มัน บอนสูงบอนต่ำนะมันก็บ่เสมอกัน
บนสูงบนต่ำ แต่อันนี้ก็คือถือว่าเคียวเสมอกัน
มันบ่ค่อยเสมอจ้ะอันนี้มันอีเขี้ยวเสมอกันเบิดนะจ้ะ ปีนี้มันอีเขี้ยวเสมอ
มีผู้ทวงบ่จ้ะ
จ้ะ ห่วงอยู่เพิ่นก็มาหน้ามานี่เพิ่นก็ห่วงอยู่ข้าวโพดเอาหยังมาใส่กระดอกกระเดียมันยังมางามยังมาเขี้ยวดีแท้มัน
อ๋อ จ้าคืองามกระดอกกระเดียแท้มันบ่จ้า
จ้ะ
ป๊าดเห็นแล้วเป็นตาสะอ่อนก็เขี้ยวงามเบิดเป็นตาถ้าบ่มีแวกมานอนเฝ้าให้ดอกเห็นแล้วมันงาม
บ้านมันออกดอกก่อนมาเบิ่งแขวงนี้เป็นตาอ่อนสอน
จ้า ได้อีมมาใหม่จัก
ตอนอีหักออกดอกก็สิมา
2 อาทิตย์บัดเป็นฟากลูกก็สิมาเบิ่งใหม่เด้อพี่จันเด้อ
จ้ะ จ้ะ บัดเป็นฟักก่อนบัดอีฮักก็อีหูไปดอก
นี่ก็ จ้า แล้วทีนี้ก็คือระหว่างการใช้ New Power ผสมร่วมกับปุ๋ยเคมี แล้วระหว่างแปลงที่ใช้ New Power ผสมร่วมกับยูโตเจนแล้วก็เคมีเนี่ย แตกต่างกันแบบได้แดจ้ะ
มันสิสูงกว่าเด้จ้ะ
มันจะสูงกว่า
จ้ะใช้ไนโตรเจนมันอีสูงกว่าเด้เบื้องต้นมันอีสูงกว่ากันเด้
จ้าถ้าพูดถึงก็คือความอุดมสมบูรณ์มันจะแตกต่างกัน
จ้ะ จ้ะ
มันจะสูงกว่า
จ้ะ
ปกติเนาะแล้วความเขียว ใบจึงสิ้นเลยค่ะ
จ้ะมันก็เขี้ยวมันก็หน้าดีนะจ้ะเขี้ยวมันก็ล้วนกันดี
ใบเขียวใบหน้าดี จ้า
จ้ะ
เขียวหนาล้วนกันดีนะคะ นี่ก็เป็นประสบการณ์ของพี่จันนะคะ ที่เชื่อมั่นในการใช้ New Power นะคะ แล้วก็ได้ใช้ ยูโตเจนปุ๋ยสูตรมาที่มาใหม่ล่าสุดของเรานะคะ
จ้ะ
รวมถึงฮอร์โมน Amazing Secret นะคะ ในการที่ดูแลไร่ข้าวโพดนะคะ นี่เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะ ใครที่อยากได้ผลผลิตดีเหมือนพี่จันนะคะ ตอนนี้พี่จันใช้แล้วได้ผลผลิตดีนะคะ ก็อย่าลืมเลือกใช้ New Power แล้วก็ยูโตรเจนในแบรนด์ตาเรือใบหัววัว รวมถึง Amazing Secret ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เป็นฝากแล้วเราจะมาเยี่ยมไร่ชมสวนพี่จันอีกทีนึงเนาะพี่จันเนาะโอเค
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ